สวัสดีค่ะ ดิฉันกรกฎแสนสุด เรียกสั้นๆว่าอีฟศิษย์เก่า AVM 9 สถาบันการบินพลเรือนค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้อีฟจะพาไปชมบรรยากาศโครงการคุยก่อนเรียนของหลักสูตรปวช เตรียมวิศวกรรมการบินค่ะ โดยน้องๆที่มาร่วมโครงการในวันนี้นะคะ จะเป็นน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกในรอบโควต้ามาแล้ว งั้นเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ผมสุภวิชชินมินเกียวครับ แต่ก่อนก็เรียนที่โรงเรียนอมาตยกุลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์เตียนพานนะครับ ชื่อเล่นชื่อเนมครับ จบจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายณัฐวัฒน์จันทร์ห้วยครับผมโรงเรียนเดิมอยู่ที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปันฝันเหมาะประสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นเนเน่มาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ หนูรู้สึกว่าการศึกษาเราไม่จำเป็นที่จะต้องจบแค่ม.6 ไปมหาลัยอะไรอย่างนี้ค่ะ มันมีทางเลือกมากเยอะกว่านี้แล้วหนูรู้สึกชื่นชอบในสายการบิน รู้สึกว่าถ้าเราได้เรียนในสิ่งที่เราชื่นชอบตรงสายเลยก็จะดีกว่าค่ะ
รู้สึกว่าการบินนะครับผมมันเป็นอาชีพที่มันไม่มีวันที่จะหายไปครับผมคือเหมือนอนาคตเลยยังไงเราก็ต้องใช้การบินอยู่ครับผม
ส่วนตัวชอบวิศวะอยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็มาเจอที่นี่ ครับผมก็เลยเลือกที่จะเรียนครับผม
มีแม่แนะนำมาครับแล้วผมเห็นก็สนใจแล้วญาติอะครับก็พี่เขาก็เรียนอยู่ที่นี่ด้วยแล้วเขาก็น่าจะพอแนะนำอะไรผมได้บ้าง
คือเดิมน้องมีพื้นฐานที่ชอบวิศวะอยู่แล้ว แล้วพอช่วงม.3 เนาะเราก็หา search หา ที่จะต้องศึกษาต่อพอดีว่ามีเจอตรงนี้พอดีเราก็มองว่าคือเดิมน้องชอบวิศวะอยู่แล้วอะถ้าได้วิศวกรรมการบินมัน มีความรู้สึกว่ามันไม่จำเจอะมันแปลกใหม่ แล้วน้องเขาก็ชอบแล้วก็เลยมันน่าสนใจอะค่ะ
คือเบื้องต้นน่ะก็ทราบดีอยู่นะฮะสถานการณ์โควิดตอนเนี้ย เรื่องเกี่ยวกับการบินมันก็ไม่ค่อยจะดี แต่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย หลังจากโรคระบาดหายไปเนี่ยยังไงเสียเนี่ยธุรกิจการบินหรือว่าการขนส่งเรื่องทางอากาศเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญในอนาคตแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เลยวางแผนว่า ลูกเนี่ยถ้าเกิดเรียนที่นี่โอกาสที่จะมีงานทำค่อนข้างที่จะ สูงมากกว่าที่จะไปเรียนปริญญาตรีซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ตกงานกันเยอะมากครับผม
ในสายอาชีพเนี่ย มันก็ดีนะ เรามีทิศทาง รู้ก่อนได้เปรียบก่อนเนี่ยเราก็ไม่สเปะสปะเรียนจบม.6 ไปแล้วไม่รู้จะเอนทรานในได้สาขาที่เรา ชอบหรือเปล่า แล้วอาจจะไปติดนะสาขาวิชา ที่2ที่3ที่4ที่เราไม่ค่อยอยากได้ก็ได้ แล้ว ผมคิดว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยวิชาชีพเนี่ย เรียนอะไรก็ได้ที่เป็นวิชาชีพเนี่ยมันดีที่สุดเลย
ผมมองว่าคือเรื่องธุรกิจสายการบินผมไม่ห่วงว่าธุรกิจนี้จะตายเนาะถึงแม้จะมีสภาวะโควิดแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถึงเหตุการณ์นี้มันผ่านไปอะเรื่องการบินการขนส่งอะยังไงก็ต้องอยู่กับโลกนี้ไปแล้วผมก็มองว่าคืออนาคตการทำงานของเขาอะน่าจะมีช่องทางได้มาก เขาเรียนมาตรงนี้มันก็จะสามารถไปได้หลายสายเนาะไม่ว่าอยากจะเป็นนักบินก็ได้หรือว่าอยากจะไปทางฝั่งพวกคาร์โก้ก็ได้ก็เลยอ่ะให้เขาลองดูแล้วเขาถามเขาดูแล้วเด็กเขาชอบก็เลยให้มาที่นี่ ครับผม
ก็จบไปแล้วนะคะ กับบรรยากาศโครงการคุยก่อนเรียน ถ้าน้องๆสนใจตอนนี้ยังสมัครทันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถาบันการบินพลเรือนเปิดรอบรับตรงรอบ 2 สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 เมษายนรายละเอียดตามนี้นะคะ แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ